I'll rattle you, Jack.
สวยอะช็อตนี้
A fine adjustment. I'm not ready. A trace for it.
นอนรอวาร์ปซ้อน
Yes.
มีฟีดซิงฟีดได้ปะ
Punished.
ไม่ได้มันกระตุกไอ้นั่นอ่ะ มึงจะเล่นเกมดีไปไหนทีมมันเนี่ยมีฮุกช่วย
So I go. Obelisk, guide me.
มันท่ากระตุกอ่ะมันออก skill ไม่ได้
Hallowed ground. Your
That's you, distilled to your essence.
เอ้ยดีอยู่ โอเค ไม่ตายห้าแล้ว
กูไม่รู้อยู่แค่กูอยู่เยอะฟอร์ดไปอะแต่ว่า
In your name.
นั่นเบิร์นโดนเหรอ มันต้องแข่งกันนะตอนนี้ว่าใครหยุดใครได้ก่อน
Yes. Obelisk, guide me. As Obelisk directs.
เชียร์บนมะนาววะ
Hallowed ground.
ตัวปลอมอ่ะ
ตัวจริงนี่แหละ
Leap of faith.
เดี๋ยวนะนี่นะโอ้โอ้โคตรแรงเลย เชี่ย เอ้าตายคู่เลย สวย
As you say.
พื้นพิษกับพื้นไอ้นี่ไง
May it please you.
มาแล้วนะ
In your name.
The enemy's middle tower has fallen.
Obelisk, guide me.
It has returned to what it once was.
I'm not ready.
โอ้ได้นะตบได้โอเวนไม่มีเซนที่ ไปไหนแล้ววะ
เป็นไงวะ
เจอแล้วโอเคนี่นะ เอาเรื่อง
Is this real? Am I real?
แต่ตอนเมทิโอใช่ป่ะหรือว่าสตาร์แบบไหน
ไม่มันเหมือนของส ต็อกไอ้เหมือนของไอ้นั่นนะสเวนอะ
As you say.
วอลล็อกนะวอลล็อกมั้งสตันคีปเมื่อกี้
แม่งแล้วไม่ ตั้งใจเนี่ย
A pious path.
เฮ้ยเจอ
Yes. Hallowed ground.
สวย
Chastised. So I go.
ไม่ตายได้ไงวะ
อืม
เมื่อกี้
สวยจังงั้น
Heretic.
เออ
เถื่อนจริง ไม่มี แบ็คโฮกลาย
Obelisk, guide me.
เป็นแบบพวกไร้ความสามารถเลย
As Obelisk directs.
สโมกนะเดี๋ยว
Yes. As you say.
ตามเชนไปตามเชนไปน็อตแทงใช่ไหม
บ้า
ดูจากแถบทีแล้วน่าจะแทงได้
May it please you.
ไปเลยไปเลย
God willing.
ไม่มีวะไปไหนวะ อ๋อนู้นไงอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวรูทให้
In your name.
อ่า ตัวจริงตัวปลอมวะ
A pious path.
ไม่รู้
เอาให้ตายได้ปะวอลล็อกไม่ตายวะ
Yes. Obelisk uses me. Punished.
สวยสักนิด
So I go.
แต่ไม่ทันอะ
Pass the tray.
เห็นเลย
จัดไป
Dire's structures are fortified.
Yes.
เก็บมาเก็บกัน
The trees whisper of a strategy.
คนเต็มจะ ตาย
เพื่อนเราถอยไม่ได้วะ
Obelisk, guide me.
ลองนะ นายยืนตรงไหนวะ เฮ้ยเพื่อนยังบวกได้อยู่
Heretic.
อ๋อมันมีบิงนี่หว่า
So I go. In your name.
อ๋อมัน
The enemy's middle tower has fallen.
มีบิง ถึงว่ารอดเฉย นึกว่าไม่รอดแล้ว
The enemy's middle tower has fallen. It has returned to what it once was.
God willing.
จบไวมากเงี้ยนะ
Leap of faith.
เออจบเฉย
A pious path.
Only the penitent can be forgiven.
<laughs>
รู้สึกมีประโยชน์ต่างๆนี้
เออ จริงนัดนี้รู้สึกไม่มีประโยชน์เลย
combo ดีนะน็อตพื้นแบบ damage แบบจัดจ้านมากแล้ว root แล้วเสร็จ golem ลงปึ้งปึ้งน็อตก็ปึ้งปึ้งอยู่ตรงนั้นแหละตายแล้วก็
เออ เออแต่ คอม
Black Hole ตู้ม
มันเหมือนแบบชิงจังหวะถ้าทีมมันได้ซีซีก่อนทีมเราก็หนักถ้าเราได้เปิดก่อนทีมเราก็ หนัก
ไอตัวที่น่ากลัวคือ Warlock ไอซีซีที่น่ากลัวที่สุดคือ Warlock แต่ว่า Warlock มัน
ใช่
combo ได้ตัวเดียวไง
มัน
ก็เลยไม่นั่นนะ
มี Warlock กับไนโต๊ะกันนะที่รู้สึกว่ามันน่ารำคาญ ไนโต๊ะนี่คือดีมคอยแล้วก็ฮุกออก